นี่ครับพี่น้องครับ สุดยอดครับเซียนแหหาปลาหว่านแหเขื่อนราษีไศลครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่เขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ พาทุกท่านมาเบิงเพิ่นพายเรือหว่านแหหาปลานะครับ พี่น้องครับ น้ำจากเขื่อนราษีไศลนี่ขึ้นสูงนะครับ พี่น้องครับเขื่อนราษีไศลนี่ต้องยกประตูระบายน้ำทั้ง7บานเลยนะครับผมเพิ่นยกแล้วนะครับ คนกับมาหาปลาหลายหลายครับพี่น้องคุณไปแล้วครับทีมงานเพิ่นครับ เดี๋ยวเขามาล่อรุ่นกันครับพี่น้อง เป็นจังไดสิหมานหรือบ่หมานจังไดมาล่อรุ่นกันครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ ผมมาสังเกตเบื้องนี่เห็นเพิ่นวานแต่ละเทือนี่อุ้ยได้หลายแห้งครับพี่น้อง หว่านแหหาปลานะครับเขื่อนราษีไศลไปแล้วครับพี่น้องครับป้าบแหหนึ่งไปแล้วแหสอง ป้าบเอาละพี่น้องครับ เอาหลังจากวานแล้วบานี้มาลุ้นกันครับพี่น้องครับบานี้ มาลุ้นกันนะครับเพิ่นสิหมานหรือบ่หมานจังใดเขามาล่อลุ้นกันไปวานแหคือกัน โอ้ผู้นี้สายเดียวเลยครับพี่น้องครับผู้นี้ ผู้นั่นเพิ่นมีคนวานแหสองคนแล้วก็มี คนพายเรือให้คนหนึ่งนะครับนี่ครับพายเรือให้คนหนึ่ง ทางนี้เพิ่นก็ยกสะดุ้งอยู่ไกลๆนี่นะครับพี่น้องครับเอ้า ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยบานนี่ เตรียมความพร้อมเด้อบานนี่ลุ้น เอาละครับห้าวแล้วครับพี่น้อง ห้าวขึ้นมาแล้วครับมาลุ้นกันครับ อุ้ยทั้งพุ่นขึ้นก้อนแล้วทั้งพุ่นขึ้นก้อนแล้ว โอ้พี่น้องครับโอ้โอ้ยโอ้ยเป็นยังไงเฮ้ย โอ้ ถือบ่หน่อยครับโอ้สุดยอดสุดยอด สุดยอดครับ มาแล้วครับนี่ มารอลุ้นมารอลุ้น โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ หาปลาเขื่อนราษีไศลครับพี่น้องครับ เอายกโซ่นะครับยกแหโซ่เนี่ย นี่ เอาละพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับโอ้ แบบหนึ่งโอ้นี่ครับพี่น้องครับ สุดยอดครับเซียนแหหาปลาหว่านแหเขื่อนราษีไศลครับปูดนะครับตัวบักใหญ่เลยเพิ่นได้บางหัน ผลโอ้ทีมงาน ทางนี่แหละครับทางราศีศรีสะเกษ ทีมงานทั้งไหนก่อนครับเนี่ย
ราษีไศลนี่แหละครับ
ว่าทีมงานราษีไศล <laughs> อุ้ยพุ่นเต็มเรือเลยพี่น้องปลาเพิ่น สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องครับ
เป็นร้านมีใบไปเข้าไปห้องโต๊ะปั๊บมีงานมีสร้างกับนั่งโต๊ะเลยโอ้ร้านมีใบไปร้านมีใบ
ไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ